นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Big Money Thinks Small Bias Blind Spot and Smarter Investing ของ Joel Tillinghast แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนแน่นอนแล้วเป็นเป็นหนังสือที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเน้นคุณค่าด้วยไม่ว่าคุณจะลงทุนหุ้นเติบโตหรือว่าเน้นคุณค่าก็ตามสิ่งที่คุณต้องคำนึงที่สุดก็คือราคาเพราะว่าราคาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมันเป็นดัชนีชี้วัดผลตอบแทนของเราในระยะยาวแน่นอนว่าหลังจากที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมก็ได้รู้สึกว่าเออการที่ผมได้เจอหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมพยายามไขว่คว้าและก็ค้นหาคำตอบว่าหุ้นที่ดีจริงๆเนี่ยมันก็คือบริษัทที่ดีใช่ไหมหลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าการถือหุ้นมันคืออะไรแล้วบางคนก็กำลังมองว่ามันคือความเสี่ยงตลาดหุ้นตลาดทุนมันเป็นสิ่งที่เรากลัวมันมากแล้วในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าซึ่งหนังสือเล่มนี้กำลังจะบอกให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรามองบางครั้งจิตวิทยาการลงทุนก็สำคัญเหมือนกันหากเรามองว่าหุ้นคือการลงทุนมันก็จะเป็นการลงทุนแต่แน่นอนว่าเราจะไม่ซื้อหุ้นในทุกๆราคาเราจะต้องดูมูลค่าบริษัทเราจะต้องดูกำไรแล้วก็การเติบโตของมันด้วยสิ่งที่เราต้องดูก็คือทุกๆอย่างอย่าพยายามไล่ซื้อราคาแต่จงรอราคาให้มันลดเท่านั้นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจากผู้จัดการกองทุนของ Fidelity Investment มาสู่การเขียนวิธีการลงทุนในรูปแบบที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่สูงนานนับสิบปีการที่เราจะสร้างผลตอบแทนเนี่ยในระยะเวลาสิบปีขึ้นไปไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนว่าการสร้างผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้นหรือว่ามีการเติบโตทุกๆปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆผมเชื่อว่าการที่เราพยายามไล่ซื้อหุ้นพยายามมองดูกองทุนที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่ากองทุนอื่นตลอดเวลาเราอาจจะไม่ได้พบเจอคำตอบที่แท้จริงว่ากองทุนนั้นดีจริงหรือเปล่าไม่ว่าจะมีกองทุนใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาแน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะกำลังเลือกกองทุนผิดไม่ว่าคุณจะกำลังเลือกกองทุนไหนหรือคุณจะเป็นคนที่เล่นหุ้นเองลงทุนเองนั่นคือหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าในการให้เราจะเลือกหุ้นสักตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่แน่นอนว่าเราพยายามอย่าหาหุ้นที่มันหรูหรามากอย่างเช่นการที่เราจะต้องคาดหวังว่าให้มันเติบโตตลอดไปแน่นอนมันไม่มีบริษัทไหนทำได้แต่โอเคเราอาจจะอยากหาผู้ชนะเราอยากจะหาหุ้นที่เก่งที่สุดที่จะนำตลาดไปเราอาจจะพอทำได้ซึ่งสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราต้องดูกำไรต่อหุ้นที่มันเติบโตทุกๆไตรมาสหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเติบโตขึ้นทุกๆปีอย่างก้าวกระโดดแล้วการที่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้วยเสมอ อย่าพยายามเลือกกองทุนที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่องชนะทุกๆกองทุนตลอดเวลาแต่คุณจงเรียนรู้เรื่องของการทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่าที่มันอาจจะดูไม่ได้ต่างกันมากมายเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนระดับนั้นโดยกินระยะเวลานานมากกว่าสิบปีนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะพิจารณาลงทุนแบบ value investing นั่นเองหากว่าเราคิดเยอะไปเราจะไม่สามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องเท่าที่ควรเพราะการคิดมากไม่เท่ากับการคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเรียนรู้ที่จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยน mindset อยู่เหมือนกันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ value investing หรือการลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยแหละแต่การที่เราจะไปนั่งโฟกัสว่าเออเราเป็น value ไหมหรือไม่เป็น value ผมคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่สำคัญของการที่เราเป็นนักลงทุนมากกว่าหลายคนที่เป็นนักลงทุนต้องการผลตอบแทนที่สูงตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังแต่หน้าที่ต่อไปก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทนี้จะมีผลตอบแทนที่มั่นคงจริงๆผมคิดว่าตัวชี้วัดที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของกำแพงของบริษัทหรือที่เรียกว่าโหมดนั่นเองการที่เรามีกำแพงที่ป้องกันคู่แข่งให้มาทำลายเราไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หรือว่าบริการที่มันมีความมั่นคงจริงๆที่ทุกคนเวลานึกถึง Product นี้นึกถึง Service นี้เขาก็จะนึกถึงบริษัทนี้ตามมานั่นคือความหมายว่าเขามีอัตราการแข่งขันที่สูงและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือพยายามหาผู้จัดการที่เก่งจริงๆการมีผู้จัดการที่เก่งสำคัญกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพราะการมีผู้จัดการนั้นมันหมายความว่าเขาจะสามารถจัดการจากสิ่งที่มีแล้วสร้างสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยากจริงๆในการที่เราจะไปนั่งหาว่าผู้จัดการไหนดีไม่ดีอย่างไรผมคิดว่าการสังเกตที่ดีที่สุดก็คือผลกำไรการดูค่าใช้จ่ายในบริษัทสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรดูและเราควรจะเลือกหุ้นตามกลุ่มหรือว่าอุตสาหกรรมแม้กระทั่งตัวบริษัทที่เรารู้จักดีเท่านั้นนั่นคือจุดไคลแม็กซ์เลยจุดบอดที่ทุกคนมักจะเป็นกันก็คือเราไม่รู้มูลค่าบริษัทนั้นๆอย่างแท้จริงการเลือกที่จะแกะงบการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการเลือกลงทุนในบริษัทที่ดีเยี่ยมหน้าที่ของคนเขียนคนนี้ก็คือพยายามเรียนรู้เรื่องของการแกะงบเราจะไม่พลาดในแต่ละตัวหากเราเป็นนักลงทุนและผู้จัดการกองทุนก็ตามนั่นคือหน้าที่ของเราทุกๆคนที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนน่ะมันดีพอหรือยังการจะไปดูค่า พี อี พี บี วี หรือแม้กระทั่ง อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ก็ตามสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะดูเป็นแค่คร่าวๆเท่านั้นเป็นแค่เกร็ดความรู้เพราะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ Free Cash Flow หรือแม้กระทั่ง Discount Cash Flow ก็ตามสิ่งที่คุณเรียนรู้เรื่องของ Free Cash Flow หรือ Discount Cash Flow ก็คือการที่เรารู้ว่าหุ้นที่เราเข้าซื้อเนี่ยในอนาคตมันจะมี Free Cash Flow ที่ลดน้อยลงนั่นอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะเข้าซื้อมันหากว่าการคำนวณนี้มันถูก Discount ไปแล้วเราก็เออเข้าซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลกับสภาพคล่องของบริษัทแต่ว่าการที่เราจะไปดูแบบนี้ทั้งหมดมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง การดูทุกๆองค์ประกอบเข้าด้วยกัน ค่อยๆสังเกตแต่ละบริษัทไปนั่นอาจจะเป็นคำตอบว่า เออ จังหวะนี้น่าเข้าลงทุนนะ ราคาเหมาะสมผู้จัดการดี แถมมี Discount Cash Flow ที่พอเหมาะพอควร เราก็เข้าลงทุนเลย เนื่องจากบริษัทที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่เราสามารถตรวจสอบมูลค่าว่าสมเหตุสมผลไหม หรือว่าอัตราการแข่งขันสูงกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันหรือไม่ แล้วนี่คือสิ่งที่เป็นข้อสังเกตที่สำคัญ คุณอาจจะไม่หาบริษัทที่ดีที่สุด เพราะผมคิดว่าบริษัทที่ดีที่สุดมันไม่มีอยู่จริง ณ วันนี้บริษัทที่ดีที่สุดอาจจะอยู่ในตลาดหุ้น หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นก็ตาม ถ้าเกิดสมมุติเราดูตลาดหุ้นไทยที่มีเจ็ดร้อยกว่าตัว เราอาจจะเลือกมาสักตัวหรือสองตัวที่ดีที่สุด แน่นอนวันนี้เป็นบริษัทที่ดีที่สุด แต่อีกห้าปีหรือสิบปี เราจะการันตีไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นบริษัทที่ดีที่สุดต่อไปหรือเปล่า หน้าที่ของเราก็คือลองดูว่ามันมีเสาหลักไหมที่ผมบอก มันมีกำไรเติบโตไหม มันมีการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ บริการใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งผู้จัดการเนี่ยมีความดี มีความมั่นคงในความคิดไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้มากกว่าราคา เมื่อราคาเป็นตัวชี้วัดของผลตอบแทน นั่นคือโอกาสที่เราจะลงทุน แต่แน่นอนว่าหลายคนที่กำลังคิดว่าเออ หุ้นมันแพงไปหรือเปล่า และหุ้นที่ถูกมันคืออะไร คุณก็จำเป็นต้องมี margin of safety นั่นคือจุดที่เราจะเข้าซื้อจริงๆ สุดท้ายนี้หากเราใช้คำว่าส่วนเผื่อความปลอดภัย วงเล็บ margin of safety กันอยู่แล้ว ให้ลองใช้คำว่าส่วนเผื่อความไม่ปลอดภัย วงเล็บ margin of unsafety ดูบ้าง หนังสือเล่มนี้เบิกเนตรผมมาก เพราะว่าเป็นหนังสือที่กลับคำนิดหน่อยก็คือส่วนเผื่อความไม่ปลอดภัย แน่นอนว่าเราได้ยินคำว่าส่วนเผื่อความปลอดภัยกันมาดาษดื่นมากๆ ให้เราหาหุ้นที่มี current asset หรือสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยลบด้วยหนี้สินทั้งหมด แล้วเราก็ประเมินว่าเออราคาที่มัน discount เนี่ยมัน discount หรือว่ามันมี margin of safety เนี่ยมากน้อยแค่ไหน อย่างน้อยที่สุดก็ควรที่จะมี margin of safety ลดลงจากผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นอาจจะเป็นจุดที่เราควรจะเข้าลงทุนมัน เพราะว่าบริษัทนี้มีมูลค่าบริษัทถูกมากๆ นั่นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้กล้าลงทุนของบริษัทนั้นๆมากขึ้น แต่แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้ได้เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ว่าเราจะต้องรู้ว่าจุดที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แน่นอนว่าจุดที่ไม่ปลอดภัยก็คือจุดที่เราไม่รู้มูลค่าหุ้นอย่างแท้จริง หากว่าเราเข้าไปในจุดที่อันตรายเกินไป อย่างเช่นหุ้นมันกำลังถึงขาลง เราไม่ควรจะเข้าซื้อหุ้นตอนนั้น เพราะบริษัทนั้นมันมีส่วนเผื่อความไม่ปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งส่วนเผื่อความไม่ปลอดภัย คือการที่เราจะสังเกตว่าบริษัทนั้นมีความไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ บางบริษัทนั้นมีความไม่ปลอดภัยสูงมาก เช่นบริษัทที่เติบโตเร็ว กู้หนี้ยืมสิน แบกภาระหนี้เต็มไปหมด นั่นอาจจะต้องสังเกตสังการกันดีๆ ถ้าเกิดสมมุติมันมีส่วนเผื่อความไม่ปลอดภัยต่ำ เราอาจจะเข้าลงทุนก็ได้ เพราะบริษัทนี้เราประเมินดีแล้วว่า เออ ในการที่เราเข้าลงทุนเนี่ย เราใช้ทั้ง margin of safety และเราก็ใช้ margin of unsafety ผนวกเข้าด้วยกัน มันอาจจะเป็นอะไรที่สมดุลกว่า คือเราอาจจะเผื่อ margin of safety ที่มากกว่า ยี่สิบถึ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ที่เราจะเผื่อทั้งปลอดภัยด้วยแล้วก็เผื่อทั้งไม่ปลอดภัยไปด้วยกันแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่แนะนำให้คุณดูราคาหุ้นที่ถูกอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราจะต้องดูพื้นฐานบริษัทว่าพื้นฐานบริษัทเนี่ยเป็นยังไงน่าลงทุนไหมมีหนี้เยอะหรือหนี้น้อยบางคนเน้นกลยุทธ์แบบเน้นการเติบโตเราอาจจะเน้นไปที่กำไรต่อหุ้นอาจจะเน้นไปที่การเติบโตของกำไรต่อไตรมาสหรือต่อปีก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เรื่องความเสี่ยงความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่รู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้สามารถช่วยชีวิตใครหลายๆคนได้ที่กำลังหาหุ้นที่กำลังลงทุนหรือว่ากำลังสนใจเรื่องของการดูบริษัทก็ตามเพราะเขาจะบอกวิธีที่ง่ายมากๆที่ทำให้เราได้สามารถเข้าใจโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์แต่แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้อยากให้เป็นหนังสือท้ายๆที่คุณจะเริ่มอ่านเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากสักนิดนึงมันเป็นเรื่องของการมีมุมมองแบบลึกซึ้งซึ่งแน่นอนว่ามันมีประโยชน์จริงๆผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ